เอาแล้วพี่การ์ตูนเข้าไปแล้วหุ้ยเข้าสองคนเลยเข้าสองคนเลยครับ เอาแล้วเข้าสองคนแล้วหนึ่งสองสาม เฮ้ยเปลี่ยนแล้วอ่ะกลายเป็นน้องไบร์ทได้ไงเนี่ยไหนออกมาสิ เอ้าทุกคน กลายเป็นน้องไบร์ทกับน้องบิงออกมา
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เด็กๆมีใครเคยเห็นเอเลี่ยนกันมั่งมนุษย์ต่างดาวอ่ะเคยเห็นไหม
หนูเคยเห็น
เคยเห็นเนาะมันมาจากนอกโลกอะนะ เราไปดูกันไหม อยู่ที่ทุ่งนาบ้านเราเนี่ยไปเราไปดูกัน
ไปแล้ว
ไปไบร์ทรู้ทางไหม
รู้
พาไปดูหน่อย แมวก็มีเราพาแมวไปไหมเอาแมวไปด้วยมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังพ่อเร็วมาอยู่ข้างหลังพ่อ มาอยู่ข้างหลังพ่อเร็ว นู่นทุกคน เอเลี่ยนอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวค่อยๆตามมานะค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะ จับเสื้อพ่อไหม
จับเสื้อหนูไปด้วยนะ
ใช่ค่อยๆไป
เดี๋ยวจะเอไปด้วยนะเห็นตั้งนานแล้ว
นู่นไงเห็นยัง เห็นยังยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นกันยัง เฮ้ยแมวไปแล้วว่ะ แมวจะโดนจับหรือเปล่า เราตามแมวไป นู่นแมวมันเห็นแล้วน่ะ เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนใครจะเป็นคนไปจับดีหนูไปจับได้ไหมครับน้องไบร์ทไปจับได้ไหมให้ไบร์ทสองไบร์ทไปจับดีไหมหรือว่าพี่การ์ตูน
กับไบ
พี่การ์ตูนเป็นพี่คนโตพี่การ์ตูนไปจับสีอะไร
และพี่ตังด้วยและพี่ตังด้วย
ไปจับมาเรา
และพี่ตังด้วย
พี่ตังด้วยเหรอไปพี่ตังก็ไปช่วยกันจับ ไปค่อยๆเดินไปครับ
เพื่อ
อยู่ตรงนั้นเองจ้ะอยู่ตรงนั้นน่ะ ระวังนะระวังนะ เราคุยก่อนไหมเราลองคุยดูไหมว่าเขามาทำไมที่บ้านเราเฮ้ยจับได้แล้วจับได้โอ้
จับเลยจับ
จับได้ด้วยจับได้เราพาเข้าไปอยู่ในบ้านดีไหม
ได้
ไปเราพากลับบ้านเลย
ให้พี่ตังอุ้ม
น้องไบร์ทครับน้องไบร์ทเอาไปนอนในมุ้งของเราอะในมุ้งอะเอาเข้ามุ้งเลยเอาไปขังไว้
มา
โหเราเจอเอเลี่ยนสองตัวตัวใหญ่มาก มาจากนอกโลกแน่ๆโหแบกไปเลยเหรอไปแล้วนะครับตอนนี้เราพาเอเลี่ยนเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเอเลี่ยนมีพลังวิเศษหรือว่ามีเวทมนต์หรือเปล่า น้องๆไม่ต้องกลัวนะ ไปเอาใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย
มีของมาช่างมันจะได้กินอาหาร
อึ๊บอึ๊บ นั่นแหละเดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวมันหนีโอ้ยพังพังล้มแล้วล้มแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเอเลี่ยนหนี เร็วเร็ว โอ้ได้แล้วได้แล้วครับโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเคครับเรามาดูพลังวิเศษของเอเลี่ยน2ตัวนี้มนุษย์ต่างดาวมีพลังวิเศษสามารถเปลี่ยนจากคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้คอยดูนะถ้าพี่การ์ตูนเข้าไปข้างในอ่ะเวลาออกมาจะกลายเป็นน้องไบร์ท เฮ้ยลองดิพี่การ์ตูนลองเข้าไปอยู่กับเอเลี่ยนสิ เอาแล้วพี่การ์ตูนเข้าไปแล้วหุ้ยเข้า2คนเลยอ่ะเข้า2คนเลยครับ เอาแล้วเข้า2คนแล้วเดี๋ยวเด็กๆนับ1 ถึง 3นะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3เฮ้ย
2
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วอ่ะกลายเป็นน้องไบร์ทได้ไงเนี่ยไหนออกมาสิ เอ้าทุกคน กลายเป็นน้องไบร์ทกับน้องบิงออกมาเอเลี่ยนมีพลังพิเศษสามารถแปลงร่างให้คนหนึ่งกลายเป็นอีกคนเอ้าพี่การ์ตูนโอ้ยเมื่อกี้พี่การ์ตูนเข้าไปข้างในรู้สึกยังไงบ้างครับน่ากลัวไหมเอเลี่ยนอ่ะเหมือนมีพลังวิเศษใช่ไหมโอ้โห ใครอยากเปลี่ยนร่างอีก มา
พี่ตามกลับไป
พี่ตังเข้าไปคนเดียวดีกว่าเดี๋ยวพี่ตังเข้าคนเดียวดูซิว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นใคร พี่ตังเข้าไปแล้วนะครับพี่ตังเข้าไปแล้ว อ่ะทุกคนนับ1 ถึง 3นะ1 2 3ปิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเป็นใครอ่ะเอ้าออกมาเป็นน้องไบร์ทน้องไบร์ทผู้ชายออกมาได้ไงเนี่ยตอนเข้าไปอ่ะคนที่เข้าไปคือ
พี่ตัง
พี่ตังพอออกมากลายเป็นน้องไบร์ทชาย สองคนนี้สลับร่างกันเหรอเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรครับ
ตังครับ
ชื่อตังนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อไบร์ทโอ้โหสลับร่างกันโหยน่าเชื่อพ่อแบงค์ว่าเรา เอาเอเลี่ยนไปปล่อยดีไหมหรือว่าให้นอนในนี้แหละหรือว่าเราจะพาเด็กๆ ไปซื้อไอติมกันดีไหม
ไปเลย
เฮ้ยใครอยากกินไอติมบ้าง
เต็ม
โอเคเด็กๆตอนนี้เด็กๆก็หิวไอติมกันแล้วเราถึงเวลาขับ3ล้อไปกินไอติมแล้ว แล้วก็ให้เอเลี่ยนนอนอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเอเลี่ยนนอนหลับไปก่อนเดี๋ยวกินไอติมเสร็จแล้วเรามาดูเอเลี่ยนว่ายังอยู่หรือเปล่าไปใครจะไปซื้อไอติมไปไป โอ้